โนดไปไล่ใส่แมส หรือกลัวติดอะไร
แต่ก็จะไปก็มา
แล้วอะไรหายยังอะยังไม่หาย
เอา
เหรอ
<laughs> ตรงๆมันอยู่งั้นน่ะ
อืมพวกนี้หายากนะ
อืม เป็นไร นะเป็นไร เป็นฤทธิ์ดวงก็ไอ้สี
โอ้ยนะ
<laughs> ตรงนู้นมันรกไงต้นมะม่วงเลย
<laughs> ไม่ได้ตัดหญ้า แล้วของน้องสาว
อืม
ด้วยมาตัด
แล้วน้ำพอใช้ไหม
น้ำประปา
เนี่ย
อันนี้พอพอรถมะนาวได้
อะ อืม